Hi คุณสิงห์แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 73 ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณสิงห์นะ ผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 ถึง 22 สิงหาค่ะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา 64 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณสิงห์ที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณสิงห์นะคะ ใบแรก The Emperor ตัวแทนของคุณสิงห์นะ The Emperor นะคะ เช็คต่อ 4 เหรียญ คุณสิงห์หลายๆคนอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องของ ความเขาเรียกอะไรอ่ะ การหึงหวงนะคะ การระแวงนะคะ ใครบางคนนะ Hermit ก่อนหน้านี้อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงกันในเรื่อง relation ความรักความสัมพันธ์ 4 ถ้วย เช่น มีใครบางคนนะคะ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสิงห์กับคนที่คุณสิงห์ดิวอยู่ด้วยนะคะ Ace of Swords 1 ดาบ เดี๋ยวแม่มดขอเปิดพลังงาน ขยายพลังงานให้ชัดขึ้นนะคะ 3 ถ้วย มีมือที่3เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสิงห์กับคนที่คุณสิงห์ดิวนะคะ น่าจะเป็นคนในที่ทำงาน งานนำพามาเจอกัน ธุรกิจนำพามาเจอกัน 10 เหรียญ มีใครบางคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งมือที่3 หรือคุณสิงห์เข้าไปเป็นมือที่3ของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ หรือมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาทำให้คุณสิงห์ตกเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่พลังงานดูเหมือนว่าน่าจะรู้นะคะ แต่มีอยู่2อย่างคือ ยื่นคำขาดว่าจะไม่ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ 2 คือนิ่ง สยบความเคลื่อนไหว ไม่ ตบมือด้วย อันนี้ก็ ทรงลักษณะเนี่ยที่แน่ๆคือมีใครบางคนมีครอบครัวนะคะ หรือมีครอบครัวทั้งสองฝ่าย ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เอาล่ะขยายพลังงานให้ชาวสิงห์หัวใจสิงห์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา64 Six of Cups มีการคุยการเคลียร์การเจรจา โอกาสที่คุณสิงห์จะแต่งงานกับคนคนนี้แล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์หรืออะไรก็ตามเนี่ยน่าจะมีสูงพอสมควรนะคะ Grace หรือ คุณสิงห์ อาจจะเจอคนคนนี้จากงานแล้วเขาดูดีมากเลย แต่ในทางกลับกันเขากลับเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วเขาค่อนข้างจะเป็นคนมีอายุ ซึ่งแม่มดจะให้ไพ่ตัวแทนคือ Emperor หรือคนของเรานั่นแหละที่เป็น Emperor นะคะ สามีเราภรรยาเรานะคะ ที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีแล้วก็แอบไปบริหารเสน่ห์ กับลูกน้องกับรุ่นน้องก็มีความเป็นไปได้นะคะ Eight of Coins คือมันเป็นความ เขาเรียกว่ามีความลักลั่นกันมากนะในแง่ของว่า ไม่สามารถจะทนได้แต่ในทางกลับกันคุณอาจจะต้องอาศัยเงินจากเขาในการเลี้ยงดูครอบครัวแต่และเขาก็ไปมีคนอื่นมันทำให้ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนอกจากนิ่งที่แม่มดบอกว่านิ่งนะคะไม่ไฟ นิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะ หรือในทางกลับกัน เขาอาจจะเลี้ยงดูนะคะให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะ สนับสนุนในเรื่องเงินแต่ เขามีครอบครัวอยู่แล้ว นะคะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะจ๊ะเอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ แม่มดจะขยายพลังงานให้ชาวสิงห์ต่อว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคุณสิงห์นะ จักรวาลบอกให้คุณ love yourself first ให้รักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองเราจะไม่ยอม อยู่ในสภาวะที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน ฮันนีมูน จักรวาลบอกว่า religious factors คือคุณสิงห์อาจจะ พยายาม ที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ในระยะหนึ่งแล้วแต่ ดูเหมือนว่า อีกฝ่ายก็น่าจะไม่สามารถที่จะปรับปรุง ได้ ก็เป็นลักษณะของความที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ แนะนำว่าให้ไปพัก แต่ช่วงนี้จะเดินทางอะไรก็ลำบากนะ ล็อกดาวน์กันหลายจุดอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นพักด้วยกัน เข้าสู่เส้นทางธรรมะน่าจะเป็นหนทางออกที่ จะเกิดสติและปัญญามากที่สุดในเคสในลักษณะแบบนี้นะคะ นะ เพราะนั้นก็แม่มดมองว่า ถ้าศีลไม่เสมอกันยากที่จะเป็นคู่กันนะคะศรัทธาศีลจาคะปัญญาเสมอเป็นคู่กันได้นะจ๊ะเอาล่ะนี่คือพลังงานคร่าวๆนะในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภา64นะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะขอบคุณที่คุณแชร์คลิปที่คุณดูอยู่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ด้วยขอบคุณหลายร้อยรีวิวเลยนะ ที่ เขียนให้แม่มดดีมากใน EP ที่ผ่านมาด้วยนะคะและถ้าชาวสิงห์อยากรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่เขามีด้าน dark ด้านมืดคิดยังไงกับคุณกันแน่เขาต้องการอะไรกันแน่นะคะหรือชาวส่องที่ดิวกับชาวสิงห์อยู่เขามีเจตนาอะไรเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะในด้าน dark ด้านมืดแม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปนะคะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่น inbox มาในเพจมอสราหรือ Line ID ด้านบนนี้หรือจะถามแม่มดฟรีในไลฟ์สดทุกวันที่10และ25ของเดือน2ทุ่มตรงก็ได้นะจ๊ะถ้าอาทิตย์ไหนหรือ ในวันไหนที่แม่มดงดไลฟ์จะแจ้งในเพจแม่มดซาร่านะคะเอาล่ะถามครูบาอาจารย์ให้คุณสิงห์ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงลูปครึ่ง แรกของพฤษภา64กิ๊กเนี่ยหรือคนที่เป็นมือที่3น่าจะมาจากการงานนะคะร่วมงานกันเรียนด้วยกันอันนี้นะคะ แต่โอกาสที่จะมาจากการงานมีสูงมากแล้วก็ดูจะเป็นคนใกล้ชิดพอสมควรนะคะ และเขาก็ยังเจอกันอยู่ในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณสิงห์อาจจะต้องขบคิดพิจารณาถี่ถ้วนพอสมควรนะคะก็แม่มดเป็นกำลังใจให้ละกันขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะจ๊ะชาวสิงห์หัวใจสิงห์นะจ๊ะเอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาในลูปครึ่งแรกของพฤษภา64นะจ๊ะ3ถ้วยคลาสสิกไหมล่ะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ คนที่โกหกคุณมี3ถ้วย1คู่ ชาวสิงห์เจอสิ่งนี้จริงๆนะจ๊ะรักสามเศร้าเรา3คนมือที่3 7เหรียญ และอาจจะเจอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่คุณดิวอยู่หรือตัวคุณสิงห์เองนะคะ ไม่ว่าตัวคุณสิงห์มีครอบครัวหรือฝั่งที่คนที่คุณดิวอยู่ใน เขาเรียกอะไรในอดีตก่อนหน้านี้นะ แล้วทำให้คุณสิงห์จำเป็นที่ต้องถอยออกมาจากพลังงานที่มันค่อนข้างจะ toxic relation นะคะ10ถ้วย คนที่มีครอบครัว มีใครบางคนมีครอบครัวนะคะ แต่ถ้าคนโสดโอกาสที่จะถอยจากคนมีครอบครัวน่าจะง่ายกว่านะคะ10ดาบ นะ พลังงานของคุณสิงห์ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เรื่อง relationship แสดงว่าอะไร ต้องมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เช็คต่อ 2 ไม้เท้า หรือตัดสินใจมาแล้วก็ยังเครียดอยู่เพราะอะไร เพราะแผลยังสดยังเคลียร์ใจตัวเองไม่ได้ แต่ก็ตัดสินใจที่จะ move on นะคะ จะไม่ไปต่อ 1 เหรียญ เรื่องงานน่าจะรุ่งนะสำหรับชาวสิงห์ที่โสดนะคะ แต่เรื่องความรักอาจจะขี้เหร่นิดนึง เพราะว่าเจอความไม่ชัดเจน The Sun แสดงว่าคุณสิงห์เนี่ยหลายๆคนนะคะ ที่ โสดแล้วกำลังจะลงทุนหรือ ได้รับการโปรโมทในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะมีการ ลงทุนธุรกิจใหม่ๆก็ได้นะคะ พลังงานได้หมดแต่ว่า ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับเรื่องธุรกิจและเรื่องงานนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวสิงห์ต่อ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวสิงห์ที่ โสดนะคะ ขอเช็คพลังงานให้กับชาวสิงห์ที่โสด Transformation มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณสิงห์ที่โสดจริงๆนะคะ จากมีคนคุยก็เป็นคนโสด จากมีครอบครัวก็เป็น Single Mom Single Dad นะคะ Princess of Coins คุณยังเศร้าอยู่นะ พลังงานค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะคะ Oppression คุณยังเศร้ามากๆ 10 ดาบอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ 9 ดาบอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณสิงห์ค่อนข้างที่จะเฮิร์ตหนัก กับคนคนนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอ เพราะเขาน่าจะเป็นคนที่คุณเคย คบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวสิงห์หัวใจสิงห์ต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายาม และต้องมาในเวลาที่ใช่ Express your love Attraction Passion คือทุกอย่างลงตัวหมด เว้นอย่างเดียวคือเขามีครอบครัว เว้นอย่างเดียวคือเขามีแฟนอยู่แล้ว เว้นอย่างเดียวคือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วมันทำให้คุณสิงห์ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ อาจจะมีการคุยกันเคลียร์กันเจรจากัน แล้วก็ต่างคนต่าง converse กันไปก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะ ถ้าคุณสิงห์ที่โสด อยากรู้พลังงานด้าน dark ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ แม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปสำหรับชาวสองที่ดีลกับชาวสิงห์อยู่นะคะ อยากรู้พลังงานด้านมืดของชาวสิงห์นะ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ หรือตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ แม่มดบอกพลังงานด้านมืดของเขาจากรูปนะคะ ติดต่อผ่าน inbox มาในเพจแม่มดSARAHด้านบนนี้ หรือ ID Line ด้านบนนี้นะจ๊ะ หรือโทรหาแม่มดในไลฟ์ฟรีนะคะ ในวันที่ 10 และวันที่ 25 ของทุกเดือนนะคะ 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณรีวิวน่ารักน่ารักหลายร้อยรีวิวโดยเฉพาะใน EP ที่ผ่านมาเขียนให้แม่มดน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ คุณกับเขามีปากเสียงกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคุณสิงห์ไปเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสิงห์ไม่ได้มองเขาดีเหมือนกับที่ผ่านมานะคะ เช่นไปโป๊แตกอะไรบางอย่างได้ จริงๆแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณสิงห์ค่อนข้างจะถูกใจมากเลยแหละ ทั้งหัวโขนทั้งอะไรทุกอย่าง แต่ไม่ซื่อสัตย์ติดอยู่ตรงนี้นะคะ และเป็นเหตุให้เกิดปัญหาปากเสียงทะเลาะนะคะ แล้วก็อาจจะหันหลังบล็อกหรือห่างกันหยุดการติดต่อ แต่ยังต้องเจอกันด้วยงาน แต่ในเรื่อง relation อาจจะจบ หรืออาจจะไม่ไปต่อนะคะ นี่คือพลังงานของชาวสิงห์หัวใจสิงห์ในลูปครึ่งแรกของพฤษภา64 นะจ๊ะ See you นะในไลฟ์วันที่ 10 2 ทุ่มตรง บ๊ายบายชาวสิงห์